สาระเร็ว channel สวัสดีครับ วันนี้นะครับแอดจะมาแนะนำนะครับ การแยก โลหะสีทองนะครับ ในการสกัดทองว่าจะใช้แบบไหนนะครับ การสกัดทองนี่จะใช้อยู่สองแบบนั่นก็คือ โดยทั่วไปนะครับ ที่แอดใช้อยู่ก็จะใช้อยู่สองแบบนั่นก็คือ การลอกทองนะครับ และการใช้กรดกัดเนาะ อันนี้ จากที่แอดได้ทำมานะครับ นาฬิกาหรือว่าเครื่องประดับเราสามารถแยกออกเป็นสองส่วน ในการสกัดจะทำให้ง่ายขึ้นนะครับ ไม่เปลืองน้ำยา นั่นก็คือการกัดกรดเนาะแล้วก็การ ใช้การลอกทองนะครับ น้ำยาลอกทองเนาะ อันนี้แอดจะแบ่งเป็นคร่าวๆให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ วัสดุที่ใช้ในการลอกนะครับ ที่แอดนำไปก็คือพวกเครื่องประดับนะครับ เครื่องประดับที่เป็น งานชุบบางอย่างนี้นะครับ หรือว่าเป็น เข็มขัดนะครับ พวกนี้มันจะบางบางมากเลยนะครับ แล้ววัสดุส่วนมากก็จะเป็นตะกั่วเนาะ ทำให้เวลาเรากัดเนี่ยมันจะทำให้เปลืองน้ำกรดมาก ถ้าเราใช้การกัดด้วยกรด เราก็เลยต้องมาใช้การลอกทองนะ แล้วทองเขาจะบางมาก บางมากชุบบางนะครับ พวกเข็มกลัดพวกอย่างนี้นะครับ ใช้น้ำยาลอกทองดีกว่านะครับเข็มกลัดพวกนี้เนาะเห็นไหม แอดจะใช้แบบน้ำยาลอกทองนะครับ เนี่ยพวกอิเล็กทรอนิกส์บางๆอย่างนี้นะครับ ก็ลอกเอาเนาะหรือว่าจะเป็น สร้อยนะครับที่ชุบบางนะครับ เราต้องสังเกตดูนะ ใช้กล้องส่องดูนะครับว่า วัสดุคืออะไรนะ ส่วนมากนะครับสร้อย ถ้าเราจะเอามากัดเนี่ยมันจะชุบบางมากนะครับ ชุบบาง นะครับ หรือว่าจะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือวัสดุที่ชุบบางก็ใช้การลอกเอานะครับอ่ะต่อมาเนาะ ที่แอดใช้นั่นก็คือ การกัดกรดนะครับ ก็คือ พวกนาฬิกายี่ห้อแบรนด์เนมนะครับ พวกนี้ ทองเขาจะหนานะ ถ้าเราใช้การลอกนี่ก็จะใช้เวลานานนะครับ ใช้เวลานานมาก หรือว่าเป็นเครื่องประดับอ่า ที่งานละเอียดงานเก่านะครับ อันนี้ก็ทองก็จะหนาเนาะ ถ้าเราใช้การลอก ก็เสียเวลาอีกนะครับ กว่าจะลอกเสร็จบางทีเป็นวันก็ลอกไม่หมดนะครับ สร้อยนะครับ เห็นไหม สร้อยพวกนี้นะครับ เป็นงาน ชุบหนามากเลยนะครับ บางทีกัดออกมาเนี่ย ได้เป็นมิลสองมิลเลยนะครับ ต่อเส้น อันนี้ก็ต้องใช้การกัดเอาดีกว่านะครับ หรือว่าจะเป็นนาฬิกานะครับ นาฬิกาแบรนด์เนมพวกนะครับ พวกนี้นะครับ ทองก็หนานะ ยกเว้นนาฬิกาทั่วไป นาฬิกาจีน นาฬิกาแฟชั่น หรือว่านาฬิกาแบรนด์ไม่ดังนะครับ เราก็สามารถเอาไปใช้น้ำน้ำยาลอกได้นะครับ อันนี้ จากประสบการณ์โดยตรงของแอดเองนะครับ อ่ะ ต่อมานะครับ ทริคง่ายๆก็คือสมมุตินะ ถ้าเรารวมกันเข้าไปหมดนะครับ ทุกอย่างเลย แล้วเราใช้น้ำยาลอกดูเนี่ย คือไม่ต้องแยก ใช้น้ำยาลอกดูนะครับ พวกที่ทองหนาๆนี่เขาจะลอกออกไม่หมดนะ เราก็สามารถแยกออกมาไปกัดกรดอีกรอบได้ อันนี้ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับ ที่แอดทำอยู่ก่อนหน้านี้นะ แต่ตอนนี้แอดสามารถแยกออกเองได้ก็เลย ไม่ได้ใช้การลอกรวมกันทีเดียวนะครับ อันนี้ก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะ จะใช้วิธีไหนในการสกัดทองนะครับ แล้วงานที่ได้มานะครับ ก็จะได้คุ้มค่านะครับ ไม่ขาดทุนเนาะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์นะ กดแชร์ กด Subscribe กับช่องสาระเร็วของเราด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้วครับผม